สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะไป fan meeting ของพี่มาร์คนะคะ วันนี้ก็เลยจะรับบทเป็น beauty blogger ท่านหนึ่งนะคะก็เลยจะทำผมนะคะ ปกติก็จะไม่ค่อยทำผมนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่หนีบผมนะคะของเลอซาชานะคะ ก็ใช้มานานพอสมควร แล้วก็นะคะจะเป็นตัวแกนม้วนผมนะคะของอะไรคะ ใครอ่านได้ตะโกนมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแกนม้วนผมนะคะ แบบใหญ่นะคะ เป็นแกนม้วนผมแบบอัตโนมัตินะคะ อันดับแรกเราก็เปิดนะคะ warm ไว้ก่อนนะคะ จะมีตัวปรับระดับนะคะ3อันแล้วก็เปิดไปเลยนะคะอันที่สูงที่สุดค่ะ เพราะว่ารีบนะคะ โอเค เริ่มต้นทำผมกันนะคะ อันดับแรกนะคะ โอ้โห beauty blogger นะคะ หวีทุเรศมากนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะ เราเป็น beginner นะคะ อันดับแรกก็ ใช้การแบ่งผมก่อนนะคะ จริงๆก็ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะคะ จะได้แบบ natural หรือเปล่า นะนิดนึงเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ รีดในส่วนข้างหน้า เพราะว่าเราชอบแบบให้ข้างหน้าตรงๆนะคะ รีดไปเลย
เคล็ดลับผมอยู่ทรงนะคะอย่าสระผมค่ะไม่งั้นผมจะคลายเร็วมาก ถ้าแบบ ผมเหนียวๆเนี่ยมันจะอยู่ทรงดีมากค่ะ <laughs> เป็นเคล็ดลับที่ไม่ดีเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ละกันเห็นไหมเอาแค่แบบข้างหน้าตรงๆนะเพราะส่วนอื่นเดี๋ยวเรามาใช้ตัวแกนม้วนผมกัน ประมาณนี้นะแค่แบบเก็บรอยที่ เราแบบมัดผมหรือทำผมไว้ก่อนหน้านี้นะเอาออกไป โอเค
แล้วก็สำหรับนะคะผมข้างหน้าที่เรารีดเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยการแบ่งผมนะคะง่ายมากค่ะ เอาแบบชีวิตจริงนะคะ แล้วก็แบ่งคร่าวๆนะคะ แล้วก็ถนัดอันไหนก็เริ่มก่อนได้เลยนะคะ อย่างเราก็จะชอบแบ่งเป็นช่อๆนะคะ ก็แบ่งยังไงก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลย ก็จับแบบประมาณหนึ่ง ให้รู้สึกว่าเวลาแบบเอาเข้าไปในลอนแล้วแบบว่ามันไม่หนาเกิน หรือว่ามันไม่บางเกินที่จะทำให้เราเสียเวลานะ ก็ลองดูนะการใช้ตัว ม้วนผมนี่นะคะ ก็ อันนี้นะคะเป็นม้วนผมแบบอัตโนมัติมันก็จะหมุนเองเรากดดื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 ดนะคะก็เวลากดก็คือเวลาใช้นะคะ ก็ด้านไหนเราเอาผมไว้ด้านหน้า เสร็จผม ฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็กดฝั่งนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็กดปื๊ด ถ้ามันอันนั้นก็เอาใหม่ค่ะ อย่างนี้นะแต่ว่าเราจะไม่ทำสูงนะคะ เพราะว่าเราจะม้วนแค่ปลายนะก็เวลาที่ทำเนี่ยก็เก๊ก็จะดูนาฬิกานิดนึงเนาะให้มันประมาณแบบ30วินะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้แน่นๆก็นานกว่านั้นหน่อยก็ได้ ก็ตืด นะคะหมุนหมุนไว้หมุนไว้ หมุนไว้นะคะ แล้วก็
เราจะไม่ใช้ที่หนีบอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเรา professional เหรอ ไม่ค่ะ เราไม่มีที่หนีบนะคะ
นะอ่ะพอคิดว่าประมาณนั้นก็ปล่อยปึ๊บ นะมันก็จะได้เป็นช่อมานะคะ แล้วเราก็ปัดช่อเนี้ยไปด้านหลังเสร็จแล้วแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆเลย
ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆแบ่งเนาะ ก็จะใช้เวลานานนิดนึง ค่อยๆแบ่งไป ค่อยๆแบ่ง แบ่งยังไงก็ได้นะคะ บนล่างหรืออะไรก็ได้อ่ะเหมือนเดิมนะคะ เอาผมไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้หมุนจู๊ แต่ว่าไม่สูงนะ ไม่สูง จริงๆเห็นไหมมันจะเป็นรอยงอที่เรามัดผมไว้ จริงๆเมื่อกี้นี้เราควรจะรีบนะ แต่ว่า อันนี้เรารีบค่ะ ก็เลยแบบสบายๆสบายๆอันนี้เหมือนเดิมนะคะ ประมาณ 30 วินะคะ เบาๆเริ่มจับเวลา ได้เลย ก็จะแบ่งช่อเล็กช่อใหญ่จะอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเกก็ชอบประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่ามันต้องแบบประมาณไหนนะคะ ได้ละก็ปัดไปด้านหลังเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ผมเราก็ค่อนข้างเยอะนะ มันก็เลยแบบต้องใช้เวลานิดนึง ข้างนึงก็ประมาณแบบ10ช่ออะไรเงี้ย มันก็ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะสำหรับใครที่ชอบทำ แต่ว่าไม่ได้ทำบ่อย ไม่ได้ทำแบบทุกวัน daily life นะ เพราะว่าขี้เกียจ จับได้แต่ก็ระวังร้อนนะคะ เหมือนเดิม 30 วิ เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งหมด1ข้างนะคะ แล้วก็อีกข้างนึงเดี๋ยว skip ไปเลยเร็วๆ เนี่ยมันก็จะร้อนๆอุ่นๆ ประมาณนี้นะคะ ก็เวลานี่ผมก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณ เห็นไหมง่ายๆนะคะสบายๆ หรือใครมีที่หนีบผมแบบไหนก็ทำได้เลย เดี๋ยวจะทำให้ดูข้างเดียวพอนะคะก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะปิดคลิปไป ก็ผมที่เหลือตรงนี้ก็น่าจะประมาณ อีกสัก3ช่อก็น่าจะโอเคแล้วมั้งเพราะวันนี้เราจะไม่ได้ทำแน่นมากทำแบบสบายๆนะแต่ว่าเวลาที่ทำอ่ะต้องระวังเพราะว่าเราไม่ได้หนีบผมใช่ไหมบางทีมันจะมีผมที่แบบเหลือๆเซๆเป็นบางช่อแต่ว่าถ้าเก็บไม่ทันเราก็ค่อยเอามาม้วนใหม่กับอีกช่อที่เหลือนะคะไม่เป็นไรอันนี้สักประมาณ2ช่อแล้วกันนะคะเห็นไหมข้างๆหูแบบเนี้ยก็เก็บให้มันหมดนะคะ ไปเลยอย่างนี้ เลยนะคะ ก็เวลาที่เลือกตัวนี้นะคะตอนที่เลือกซื้อมันจะมี2ขนาดมั้ง มันจะมีแบบลอนใหญ่กับลอนเล็กแล้วนี่ก็ไปดูรีวิวเหมือนกันว่าเราควรจะเอาแบบลอนใหญ่หรือลอนเล็กดีเขาก็พูดว่าแบบลอนเล็กก็จะเหมาะกับคนที่แบบผมน้อยๆแล้วก็อยากได้ลุคแบบว่าอะไรนะ แบบลุคแบบในชีวิตประจำวันไปแบบไปทำงานไปแบบไปเรียนได้แบบเก๋ๆไม่ใช่แบบลุคออกงานใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นลอนใหญ่มันก็จะดูแบบหรูหรามาเห่าดูแบบเลิศดูแบบ elegance ดูแบบไปงานนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราอะเป็นคนที่ปกติไม่ได้แบบม้วนผมในชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็เลยเลือกเป็นแกนใหญ่ว่าแบบ เอาไปใช้ไปงานแต่งไปแบบอะไรแบบงานหรูหรางานสวยงามงานไปเที่ยวแบบงานถ่ายรูปนะก็เลยเลือกเป็นแกนใหญ่ไปเลยนะคะ ประมาณนี้ปึ๊บเห็นไหม แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนะคะแล้วแต่คนชอบ แล้วก็จะมาเลือกตรงนี้นะคะแกนหนึ่ง อันนี้อาจจะแบ่งเป็นสองนะคะ ไป อย่าสูงนะคะเพราะว่าถ้าสูงมันก็จะแบบปังปังเกินไปเราอยากได้ลุคแบบธรรมชาติเก๋ๆนะเราก็เลยแบบจะม้วนแค่แบบปลายๆถ้าใครอยากได้แบบโอ้งานอู้ฟู่งานแบบปังปุริเย่ก็คือม้วนไปเลยจ้าสูงๆนะแต่แบบว่าปลายๆก็จะแบบเกาหลี natural look ว่าสั้น นะคะ เกือบแล้วเกือบแล้วเห็นไหมทุกคนแบบเวลาม้วนผมเราจะต้องแบบมีความอดทนในระดับหนึ่งนะคะก็จริงๆถ้าใครที่แบบว่า ระหว่างรอทำอะไรดูซีรีส์ดูหนังไปมันก็จะเพลินๆนะเนาะแต่ว่าต้องกะเวลานะอย่างที่บอกเพราะว่ามันก็ใช้เวลาในระดับหนึ่งในการทำ เป็นโรคจิตนะชอบ จับดูก็จะหมุนตลอดเวลาหรือว่าไม่หมุนก็ได้แล้วแต่ถ้าแบบไปเวียนนำก็หมุนเล่นได้นะไม่มีปัญหาปึ๊บนี่นะคะ ปัดไปจากนั้นนะช่อสุดท้ายนะช่อนี้ก็อย่างที่บอกเราเนี่ยชอบให้มันมีข้างหน้าแบบ ข้างหน้าเบลาๆอ่ะอย่าลืมเก็บตรงหูให้หมดนะอย่างเงี้ยเราชอบแบบให้มันมีข้างหน้านิดหน่อย นะแล้วก็แบบ ม้วนแค่ปลายๆนะ แล้วแต่คนชอบ ระวังร้อนหน้านะตรงนี้ก็จะใกล้หน้ามากๆระวังดัด นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บอกว่าไม่ต้องนับนะหานาฬิกาสักหนึ่งมาชีวิตก็จะสบายหรือใครที่แบบจะตั้งแบบติ๊ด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 เป็นรอบๆก็ได้นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะต้องขนาดนั้นนะคะเอาตามความรู้สึกก็ได้ค่ะ สบายๆนะคะ
ประมาณนี้นะก็เสร็จแล้วหนึ่งข้างเห็นปะ นะก็จะมีความแตกต่างนะคะจากผมปกตินะคะเห็นไหม ก็จะได้แบบประมาณนี้แล้วก็ลองขาย นี่เห็นไหมความแตกต่างไหมจากผมปกตินะคะแล้วก็ผมที่ลอน ก็จะอะไรนะมีวอลลุ่ม เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งต่อก่อนนะคะ สำหรับการทำด้านนี้นะคะก็เหมือนเดิมอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมแกนมันหมุนฟึดฟึดฟึดเราก็ผมเราอยู่ฝั่งนี้ดังนั้นเราก็จะกดทางนี้นะโดยเหมือนเดิมเอาผมเราไว้ข้างหน้าเครื่องนะอย่างนี้เนาะเสียบเข้าไป ปึ๊บเสียบ แล้วเราก็ฟืด ฟืดเข้าไป นะอยากได้สูงม้วนเข้าไปลึกๆอยากได้แต่ว่าวันนี้เราจะม้วนปลายๆแล้วก็เลยเอาแค่นี้ฟืด ไม่ต้องหมุนตลอดก็ได้นะคะเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวทำให้ดูสัก2ช่อนะคะแล้วก็จะสกิปไปเลยแล้วกัน
เหมือนเดิมนะคะเวลาก็ประมาณ30นาทีหรือถ้าอยากให้มันแน่นๆก็มากกว่านั้นก็ได้นะแล้วแต่ ต้องแบบนิดนึงอะเนาะนิดนึง เห็นไหมก็ได้แล้วนะใครที่ใส่เสื้อแขนสั้นนะระวังตรงนี้มันดักผมนะเวลาที่ทำอ่ะ แล้วก็เนี่ยสักช่อนึงนะคะให้ดู แล้วแต่ว่าอยากแต่งเป็นช่อยังไงนะตามสะดวกเลยตามนี้เลย ได้ข้างบน จะเป็นช่อเล็กช่อใหญ่แล้วแต่เรานะก็จับๆพอให้แบบรู้สึกว่าไม่หนาเกินไปไม่มากเกินไปเหมือนเดิม แตะรูดนะแล้วก็ หมุน หมุนอยากได้ปลายก็เลื่อนมาไปก่อนประมาณนี้ เห็นไหมหมุนโอ้อยู่ฝั่งนี้ก็กดด้านนี้แล้วหมุนออก นะแต่ก็ไม่เคยหมุนเข้าเหมือนกันนะก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าส่วนมากเวลาทำก็คือรีบนะไม่มีเวลาทดลองมากแต่ว่าถ้าเกิดว่างๆเล่นก็ลองมาหมุนเล่นๆกันได้ค่ะ ได้แล้วก็ทำไงปัดไปด้านหลังเลยสิคะ ชึบฟ้าบเสร็จแล้วนะคะที่สำคัญเสร็จแล้วอย่าลืมปิดเครื่องนะนี่ก็เป็นเครื่องนะปิดเครื่องตรงนี้ด้วยตึ๊ด โอเคแล้วก็ปั๊บฮะ ก็อย่างที่บอกไม่มีที่วางแล้วก็เป็นแผ่นรองแล้วเราก็วาง โต๊ะจะได้ไม่พังนะฮะ โอเค แล้วนะก็จะประมาณนี้
แล้วเราจะมาสางให้ดูนะ เรายังไม่ได้จับเมื่อกี้เลยอ่ะ เสร็จแล้วนะคะนะด้านนี้ที่เพิ่ง ทำมันก็จะแบบ ยังไงซิยังไงซิแล้วก็มาแบบว่าสางๆมัน จริงๆว่าจะม้วนเบาๆเนี่ยแต่มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย ก็สางๆนิดหนึ่ง นะคะแล้วก็รอให้มันคลายเราก็จะได้แบบทรงที่เราแบบต้องการนะคะประมาณ นะ ประมาณหนึ่งนะคะก็ถ้าเราไปแต่งหน้าเสร็จแล้วมันก็น่าจะพอดีนะคะกับผมของเราเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปแต่งหน้าค่ะ